Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here.
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการกินไก่จอฮะ นี่นะครับ ดูเลยฮะ มันกินอย่างนี้ครับ นะฮะ นี่
เฮียเบคอนสุกโคตรเร็วอ่ะ
เฮ้ยแม่งไม่ออก แม่งไม่ออก เออแม่งไม่ออก โอเคฮะ นะครับไก่นะครับ นี่ไก่นะครับเนี่ย
โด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 
อร่อยมากฮะ ยอด
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนทำซอสพริกอย่างถูกวิธีกันนะครับ
ครับ
กล้องด้วยซูมไหมฮะซูมด้วยฮะ
ซูมสิอีกกล้อง โอเคครับผม นี่ครับมีซอสพริกซอสมะเขือเทศนะมายองเนสนะครับ เราจะทำซอสพริกอย่างถูกวิธีฮะ ครับคุณเมย์ครับ
อ่ะนี่นะฮะอันนี้ซอสพริกนะฮะดูนะฮะดูที่ซอสให้ดีนะ
ซูมเข้ามาใกล้ๆฮะซูมเข้ามาครับ
ซูมเข้ามาใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆอันนี้นะฮะ
3 2 1นี่ครับซอสพริกครับ
ไอ้เหี้ยนั่นพริกซอส
ซอสพริกโอเคเรียบร้อยครับ จบครับ
นี่มันพริกซอส
พอแล้ว
พริก
พอแล้ว
が違うんです。いつもの忍法記憶喪失。